งานภาพและงานวิดีโอของ Poco F เจ็ด Ultra มาดูกันว่าใช้งานได้มากน้อยขนาดไหน ไปดูภาพตัวอย่างกันสักหน่อยนะครับ เริ่มจากกล้องหลังถ่ายมาให้ดูหลาย ๆ สถานที่ทั้งแสงน้อยและแสงเยอะ มีภาพวิวภาพบรรยากาศมาให้ด้วย อันนี้ก็ถ่ายหน้ากระจกแบบที่ทุกคนน่าจะใช้งานกัน ต่อไปเป็นงานกล้องหน้าแบบเซลฟี่ มีทั้งแสงแบบในห้องแล้วก็แสงแบบธรรมชาติ แล้วก็ไปดูงานวิดีโอสักนิดนึง งานภาพนี่ทำได้ดีนะครับ ดีกว่าตัวกลางที่เน้นกล้องบางรุ่นอีก งานวิดีโอกล้องหลังก็ไม่ได้แย่เลย เขาจะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ หกสิบ เฟรม แต่งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยจะถ่ายได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเท่านั้น เรามาดูงานรูปแล้วคุยไปพร้อมกัน รูปแรกคือถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดิน มันอาจจะดูส้มๆหน่อย แต่พอซูมเข้าไปดูรายละเอียดผมว่าทำได้ดีนะครับ มาดูภาพในสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกัน แต่ไม่โดนแสงอาทิตย์ย้อม จะเห็นว่า skin tone นี่ค่อนข้างดูดีเลย และนี่เป็นภาพที่ถ่ายด้วยโหมด Portrait ซึ่ง Poco F เจ็ด Ultra ก็ได้ฟังก์ชันการแก้ F เหมือนตัว Xiaomi เลย เราสามารถมาแก้ F ที่หลังได้ ก็คือมาแก้การเบลอหลังระดับการเบลอหลังที่หลังได้ ถ้าถ่ายด้วยโหมด Portrait อ่ะให้ดูรูปหนึ่งแล้วซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ทุกคนมองว่าทำได้ดีไหมก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วมันก็สามารถถ่ายเป็น live photo ได้ด้วย มาดูงานวิดีโอกล้องหลังกันสักนิดนึง
A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll
อันนี้ทดสอบการสั่นให้ดูกัน
Get off of me, this ain't no humble brag. I
ผมจะมองว่ามันทำได้ดีเลย ทีนี้มาดูวิดีโอกล้องหน้ากัน ในพื้นที่แสงเพียงพอทำได้ไม่น่าเกลียดนะ แต่พอเป็นในพื้นที่แสงน้อย อันนี้ทำได้ไม่ค่อยดี
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
นี่คืองานภาพและงานวิดีโอของ Poco F เจ็ด Ultra มือถือที่เน้น performance ไปเล่นเกม และ Poco F เจ็ด Ultra ต้องสั่งในออนไลน์เท่านั้นนะครับ ไม่มีขายหน้าร้าน ถ้าเกิดใครสนใจพิกัดตะกร้าเหลืองตรงนี้เลย